คนอาจจะยังไม่รู้ ผู้จัดละครดังจ๋ายศสินี บุตรสาวคนโตของจิ๋มมยุรฉัตร เหมือนประสิทธิเวช กับโยธิน ณ นคร ก่อนคุณแม่เลิกราและพบรักใหม่กับแป๊ะนริศ อหมัดจุฬา และมีบุตรชายคนเล็กคือเจษณัฐพงษ์ โดยเมื่อ 6 ปีที่แล้ว อาจิ๋มมยุรฉัตรเคยย้อนเล่าถึงแป๊ะนริศสามีที่รักยิ่ง วันที่ต้องจากลากันตลอดกาล โดยสามีเป็นโรคไตรักษาตัวอยู่หลายปี เข้าออกโรงพยาบาลตลอด กระทั่งติดเชื้อ และภรรยาจะต้องเป็นคนตัดสินใจ ให้คุณหมอหยุดยาและปล่อยสามีไป โดยสามีทำบันทึกไว้ก่อนหน้า ห้ามเจาะ ห้ามปั๊มหัวใจ ห้ามทุกอย่างที่จะช่วยให้นอนเป็นผัก หลังจากวันที่ตัดสินใจปล่อยสามีจากไป อาจิ๋มมยุรฉัตรช็อกไป 1 ปี โดยไม่รู้เรื่องอะไรเลย น้ำตาและความรู้สึกเหมือนน็อกไป ขณะที่สามีสั่งเสียการจัดพิธีศพไว้กับเลขาและเจษลูกชาย ซึ่งคุณพ่อเป็นอิสลามต้องฝังภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งที่บ้านได้จัดเตรียมไว้หมด วันนั้นใครมาร่วมรดน้ำมาร่วมงานศพสามี อาจิ๋มไม่รู้เรื่องเลย นึกไม่ออก ถึงวันนี้ยังต้องถามเลขาว่าวันนั้นเป็นยังไง เหมือนขาดสามีที่ดูแลกันและกันมาตลอด 30-40 ปี ไม่เคยแยกจากกัน ทำให้เคยคิดอยากตามสามีไป ยอมรับในช่วงนั้นมีอาการที่เป็นเยอะ แต่ไม่เคยบอกใคร อาจิ๋มยังบอกว่าสามีไม่ใช่เศรษฐีร่ำรวย แต่เป็นผู้ชายที่ดีมาก คำพูดสุดท้าย สามีขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้ พร้อมทั้งกอดและบอกรักภรรยา ซึ่งสามีจะบอกรักเสมอว่าผมรักคุณนะ ส่วนภาพที่ติดหัวของอาจิ๋มมาตลอด คือวันที่จ๋ายศสินีแต่งงานแล้วคุณพ่อแป๊ะเป็นคนจูงมือเจ้าสาวมาให้เจ้าบ่าว คุณพ่อมีความสุขมากยิ้มทั้งวัน โดยแม้เป็นบุตรสาวของภรรยา แต่พ่อแป๊ะรักจ๋ามาก ซึ่งจ๋าก็รักพ่อมาก และยังคงโพสต์ถึงคุณพ่ออยู่เสมอ ล่าสุดจ๋ายศสินีเปิดใจขณะออกมาร่วมงานอีเวนต์ล่าสุด ถึงอาการป่วยคุณแม่ว่า เป็นอาการเสื่อมทางสมองตามวัย ซึ่งประกาศตามกฎภาษากฎหมายที่ศาลสั่งอาจใช้คำที่ดูเด็ดขาด แต่อาการคุณแม่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น อยู่ในความดูแลของแพทย์และครอบครัวอย่างใกล้ชิด คุณแม่ยังดูข่าว ยังอยากจะไปช่วยน้ำท่วมภาคใต้อยู่เลย คนที่ป่วยโรคนี้ก็จะมีวันที่ดีและวันที่เหนื่อยหน่อย แต่วันที่ดีก็สื่อสารได้ ครอบครัวยังหวังว่าจะมียาที่ป้องกันรักษาออกมาได้โดยเร็ว โดยจ๋ายศสินีย้ำว่าคุณแม่ยังเป็นคนที่สวยน่ารักเหมือนเดิม